สัญญาณมือและแขนของพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ข้อ ห้า นะคะ ห้ามรถทางด้านขวา เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่เหยียดแขนทางด้านขวาออกไปเสมอกับระดับไหล่และตั้งฝ่ามือขึ้น แสดงว่าให้ผู้ขับรถที่มาทางด้านขวาของพนักงานเจ้าหน้าที่หยุดรถ ดังภาพด้านขวามือค่ะ ข้อ หก ห้ามรถทางด้านซ้ายและทางด้านขวา เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะเหยียดแขนทั้งสองข้าง และทางด้านขวาออกไปเสมอกับระดับไหล่และตั้งฝ่ามือขึ้นทั้งสองข้าง แสดงว่าให้ผู้ขับรถที่มาทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของพนักงานเจ้าหน้าที่หยุดรถ เรื่องต่อมานะคะคือสัญญาณมือและแขนของผู้ขับรถ หนึ่ง ภาพทางจากภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ สัญญาณลดความเร็ว ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอกับระดับไหล่แล้วยกขึ้นลงช้าๆ สอง สัญญาณหยุดรถตามภาพซ้ายมือนะคะ ให้ยื่นแขนขวาออกไปแล้วตั้งข้อศอกพร้อมตั้งฝ่ามือขึ้น สาม ดังภาพด้านซ้ายมือนะคะ สัญญาณเลี้ยวขวาหรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางช่องทางเดินขวา ให้ยื่นแขนขวาออกไประดับไหล่พร้อมกับคว่ำมือลงบนพื้นทางค่ะ